สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ หาสาระยืนยังเซ วันนี้มีหนึ่งเมนูเด็ดครับผม แกงหน่อไม้เมนูเดิมครับ แต่วันนี้พิเศษกว่าเดิมกดติดตามครับ นี่ครับผม นี่ก็คือหน่อไม้นะครับ ก็ทำการสับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครับ แม่ก็ทำการสับเรียบร้อยครับผม แต่นี่จะแตกต่างจากวันก่อนนะครับ วันนี้มีหนึ่งวัตถุดิบ ที่จะใส่ลงไปในแกงหน่อไม้ด้วยนะครับ นี่ครับ ติดตามครับ นี่นะครับ นี่ก็ตั้งหม้อรอเรียบร้อยนะครับ น้ำก็เดือดได้ที่พอดีนะครับผม เดี๋ยวจะทำการเอาหน่อไม้ใส่ลงไปในหม้อนะครับผม นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเทไปเลยครับ นี่ เสียงก็อ้อแอหน่อยนะครับ <laughs> พอดีได้ที่ <laughs> ติดตามครับ นี่นะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบที่เตรียมไว้จะใส่ในแกงหน่อไม้นะครับ ไอ้บวบครับผม บวบดอย ทางบ้านผมก็เรียกมักกะดอมฮะ อันนี้ก็คือไอ้ผึ้งนะครับรังผึ้งแม่ไปซื้อมานะครับ ทั้งสองอย่างเลย แม่ซื้อมานะครับ นี่ครับ ไม่รู้แม่จะทำเมนูอะไรนะครับ นี่รังผึ้งครับ ไม่รู้กี่บาทเหมือนกันครับเนี่ย นี่ครับผม อันนี้เป็นเมนูแถมครับผม <laughs> รังผึ้งครับ อ่อนๆเลยนะครับ กินก็จะมีแบบสำหรับคนที่ชอบนะครับ มันก็จะแบบว่า texture ก็อาจจะติดฟันหน่อยนะครับ ถ้ามันเย็นๆแล้วต้องกินตอนร้อนๆครับผม แต่ถ้าปล่อยทิ้งให้เย็นแล้ว ติดฟัน <laughs> แทะแน่นอนเลยครับ ไม่เหมาะสำหรับไอ้คนที่ฟันล้อมรั้วนะครับ เออดัดฟันประมาณนี้ครับ <laughs> ติดตามครับ นี่นะครับ นี่น้ำก็เดือดนะครับ ตอนใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ น้ำก็เดือดมันจะก็จะเกิดเป็นอาการปฏิกิริยาแบบฟองๆอย่างนี้นะครับ ไม่รู้มาได้ไง <laughs> อันนี้ก็ตักออกนะครับ ฟองมันนะครับ ก็ทำการกำจัดทิ้ง <laughs> ด้วยการตักออก นี่ครับ เดี๋ยวสักพักมันถ้ามันเยอะเริ่มเยอะขึ้นมาอีกก็ ตักออกเรื่อยๆนะครับตักออก แล้วก็ ประมาณสักสามสิบนาทีครับ จนหน่อไม้จะ อ่อนแล้วก็จืดนะครับนี่หน่อไม้ก็ยังกินไม่ได้ครับผมเพิ่งใส่ ติดตามครับ นี่นะครับนี่ก็คือพริกนะครับ ไอ แม่กับ ตาชิด ปลูกไว้นะครับ นี่ครับปลูกเก็บมาใส่นะครับ นี่ครับผม ฝั่งนู้นก็มีนะครับ นั่นคือผักสวนครัว อยู่ข้างล่างก็มีครับ เดี๋ยวก็ทำการเก็บพริกนะครับ ตามครับ สวัสดีครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นเมนู ผึ้งนะครับ นี่ อันนี้ก็ประมาณ ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบหรือร้อยหนึ่งก็ไม่รู้นะครับแต่มันจะมีสองชิ้นมันจะยาว ยาวมาก นี่ครับอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ นี่นะครับอันนี้คือนำเสนอแบบ สูตรสอสำรวยครับผม ยืนยังเซนะครับคือ สูตรยืนยังเซคือ เอาแค่นี้นะครับเอาต้องการต้องการแค่นี้เอง เพื่อจะเป็นออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟ เวลาเย็นครับ <laughs> นี่ครับ ก็คือใส่ลงไปเลยในใบตองนะครับเนี่ยครับ ผมก็ทำการใส่ ใส่เสร็จนี่ครับไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ เมนูของยืนยังเซครับผม <laughs> เนี่ยครับ นี่ครับไอ เกลือ ก็ ทำเหมือนเชฟหน่อยนะครับทำเหมือนเชฟเนี่ย นี่ครับ <laughs> เผื่อมันจะเด็ด <laughs> นี่ครับก็ใส่เกลือลงไป นี่ครับ ใส่เกลือ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะครับ <laughs> คือไม่รู้จะใส่อะไรเหมือนกัน <laughs> ติดตามครับ นี่นะครับนี่ก็คือวิธีการห่อของสอสำรวยครับ อันนี้เมนูของยืนยังเซนะครับผมนี่ ก็ เสร็จสับเรียบร้อยครับแค่นี้ครับคือใบตองสองชั้นก็พัน พัน ไม่ต้องพันก็ได้ครับเออคือง่ายดีไม่ต้องพันดีกว่าเดี๋ยวก็ยัดยัดยัดใส่ในเตาเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ คือไม่ต้องยุ่งยากครับ เราก็นำห่อเรียบร้อยครับ ยัดใส่ใต้เตาเลยครับ เดี๋ยวก็ สุกเองนะครับ นี่ก็ยัดลงไป เพราะว่าอุณหภูมิไอความร้อนมันถึงอยู่แล้วนะครับผมนี่ครับ รอลุ้นดูครับ ว่าจะ ทานได้หรือไม่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ส่วนที่เหลือนะครับ นี่ก็ครับ อ่อนๆเลยครับเนี่ยครับ แต่ตัวของมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ตัวมันดึงดึงมาตัว บางคนก็ เล็บมืออาจจะไม่สวยนะครับ มีแปะมีแต่ขี้ยาง <laughs> นี่ครับ ตัวก็ลักษณะนี้นะครับ บางคนก็นิยม ทานสดนะครับ เพราะว่าเขาเขาก็จะ พูดว่าเป็นยาชูกำลังชูกำลังประมาณนี้ครับ บางคนบางพื้นที่นะครับเขาก็กินสดๆกัน เพราะว่าเขาจะไม่นิยมกิน ไอ้ที่มันสุก เพราะว่าเขาเขาว่ามันติดฟันนี่นะครับ เพราะว่าไอ้ เป็นบางพื้นที่ครับผม แต่บางพื้นที่ก็ ต้องทำต้องเอาไปทำให้มันสุกก่อน แต่บางพื้นที่ก็กินได้เลยครับ ทานได้เลย นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าตาของจริงนะครับ แต่นี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วกี่ทั้งขี้เถ้าทั้ง ไม่ใช่ไม่ไหม้นะครับ เนี่ยไหม้เลย <laughs> ลองเปิดลุ้นดูครับ นี่ครับ ดูหน้าตามันสักก่อนอืมลุ้นพร้อมกันนะครับ
ร้อยนึงก็กินเนี่ยเพิ่งแล้วโม
ป่ะ โอ้โห
น้องไปได้โมก็เลยซื้อมาเอง
นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับกำลังดีครับผม มีน้ำ
ได้หรอก
นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ
มื้อเช้าจากน้อยเอ๊ะ
นี่นะครับ เพื่อนๆ เมนูไอ้ รังผึ้งนะครับ นี่ครับ แอบรังผึ้งใส่ถาดอย่างนี้ครับ คือว่า ไม่ไอ ไม่มีเวลา <laughs> รีบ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 เกินครับ รีบ รีบรีบกิน <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ว่ามันจะ กินได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับ อืม เด็ดครับเพื่อนๆ แต่มันก็จะ ฝากตรงไอ้ ไอ้ตัวเปลือกมันนะครับรังมันอะไอ้ตัวข้างนอกนี่ครับ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ตัวมันจริงๆครับ ถ้าตัวมันจริงๆมันก็จะเป็นลักษณะแบบ เหมือนเนี่ยครับ เหมือนหนอนไม้ไผ่เหมือน เนี่ยครับ อันนี้ก็ มันก็จะนุ่มก็จะ อร่อยแต่ถ้ากินอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบ ติดฟันแน่นอนครับถ้าเวลามันเย็นถ้ากินร้อนๆก็จะ ไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้อง มีมีไอ เครื่อง เครื่องแก้มครับกินด้วยก็คือ แอลกอฮอล์ล้างเลยครับเพราะว่าไม่งั้นติดฟันตายเลย <laughs> เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอส่วนนี้ส่วนที่ตัวเก็บเกียบหน่อยครับ นี่ครับเพื่อนๆ อืม ตรงเกมๆนี่เด็ดเลยครับ มันร้อนๆเด็ดเลย นะครับ อันนี้หาซื้อนะครับหนึ่งร้อยบาทถามแม่แล้วที่แม่ไปหามานะครับ นะครับแม่ไปซื้อมาไม่ใช่ไปหา <laughs> อืม
มันก่อน
เด็ดครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากทำทดลองทำกันได้นะครับแต่ต้องมีวัตถุดิบก่อนนะครับ <laughs> หายากยากมากๆ ติดตามครับ ขอบคุณมากครับ
มันหัวน้ำนี่ก็มันน้ำน้ำ
นี่นะครับแม่ก็ทำการใส่ ไอ้พริกแกงเรียบร้อยนะครับคือมีพริก
โอ้
เกลือแล้วก็ผงนัว
ปลาร้า
ปลาร้านะครับเหมือนพริกแกงตอนคลิปก่อนนะครับถ้าคนใครไอ้ ยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ดูนะครับไอ้คลิปก่อนอันนี้แม่ก็ทำการใส่ นี่ครับมะกระดอม บวบบวบดอยนะครับบวบดอยทางบ้านผมเขาเรียกมะกระดอมนะครับ นี่ครับ
ผักมันบ่ได้ไปเอาบ่ได้เอามาครับ
นี่ก็ทำการใส่เข้าไปครับ
เออแมงลักแมงเลิกไม่ใช่คันเพื่อเนาะ
ไอ ถ้า ถ้าสมมติว่าไม่มีแมงลงแมงลักเหมือนใบ กำคอกำกอนะครับมันมีหลายภาษามาก คือพูดจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับคือใส่ น้ำปูอย่างนี้ก็ได้นะครับมีน้ำ ปงน้ำปูมี บางคนก็นิยมใส่กบ กบแบบเผาก่อนนะครับแล้วก็ใส่ปลาดุงปลาดุกใส่ปลาแห้งยังไงครับทำได้หลายเมนูนะครับ ใส่หงใส่เห็ดด้วยก็มีครับ แต่วันนี้คือนำเสนอเมนูนี้ครับติดตามครับ
ก็ที่ใส่ผักยำผักยะนางเมื่อกี้นี้นะ
แต่ถ้า เมื่อกี้ลืมลืมพูดครับ ใส่พวกไอ้ กบใส่ ปลาดุกย่างพวกนี้ก็จะเป็นอีก texture หนึ่งนะครับคือเครื่องปรุงก็ตามสูตรปกติครับคือใช้สูตรเดิมแต่เปลี่ยนคือวัตถุดิบที่จะเสริมสร้างใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากทำประมาณนี้ครับอันนี้คือคือแนะนำนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับผม นี่ครับ นี่คือใบยะนางครับ นี่คั้นเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่ครับรอเติมครับรอใส่ใส่ลงไปใน
เอาที่สุกก่อน
แกงนะครับ คือใกล้ๆจะสุกคือสุกเรียบร้อยแล้วครับคือว่าเราเราจะพอแล้วคือเราเราเราก็ ใส่ลงไปนะครับไม่งั้นน้ำใบยะนางจะไม่ค่อยเขียว
ขึ้นบุญแล้วนี่
ถ้าเราต้มนานไปน้ำใบยะนางก็จะเป็นค้ำๆนะครับเหมือนแบบเพี้ยประมาณนี้ครับ <laughs> แต่ใครชอบแบบ สีสันหรือแบบ หน้าตาดีหน่อยก็ใส่ใส่ไอ ใส่ตอน คือสุกเสร็จเรียบร้อยเราใกล้จะปลดคือใส่เลยครับมัน หน้าตามันก็จะเขียว น่ากินหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับอันนี้คือแกงหน่อไม้คือได้ที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือพร้อมรับประทานนะครับผม แต่ นี่ก็ทำการใส่ใบยะนางนะครับใส่ลงไปนี่ครับนี่คือพร้อมกินเรียบร้อยใส่ ประมาณ ประมาณได้หรอไหม
สามนาทีออกแล้ว
ประมาณสามนาทีนะครับสองนาทีสามนาทีประมาณมันเดือดนะครับ คือรอให้เดือด ถ้าปึ้งปังปึ้งปังขึ้นมาคือ เอาออกสามารถเอาออกได้นะครับเออสีสีสันก็จะประมาณนี้นะครับคือจะไม่เหมือนขี้เพี้ยคือแบบ มองๆหน่อยประมาณนี้ครับ แต่อันนี้คือจะเขียวหน้าตาก็จะน่ากิน อยู่ที่คนชอบนะครับคืออันนี้คือไอ้นี่นะครับ นำเสนอนะครับ ใครชอบแบบนี้นะครับลองทำกันดูได้นะครับ นี่ครับ
มันจะมีเขียวๆอยู่นะฮะ
นี่ครับน้ำก็จะเขียว คือจะไม่ อันนี้คือได้รสชาติใบยะนางจริงๆนะครับ มันก็จะไม่ค่อยดำ
นั่นจะเป็นสีเขียวนี่นะ
นี่ครับ นี่ครับเขียวอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ก็ ได้ที่แล้วครับ
สีสีนี่เหรอฮะ
นี่ครับ ถ้ามันเดือดปึ๊ก ประมาณสัก ผุดหนึ่งนี่ครับเนี่ยประมาณผุดสองผุดก็พอ นี่ครับ นี่ก็แม่ก็ทำการ ยกนะครับ แล้วก็นี่ครับพ่อชิดนำเสนอแก้มแกงหน่อไม้ครับ เผามะเขือพวงครับผม นี่ครับ ต้องต้องยกอันนี้ออกก่อน นี่ก็ทำการเผาไปเลยครับ ใส่ไปในกองไฟนะครับ นี่ครับ แกงกับแกงหน่อไม้นะครับผม อยู่ที่คนชอบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะให้มัน
ให้มันหอม
หอมสีสัน texture ก็จะหอมหอมเหมือนกินซุปมะเขือประมาณนี้ครับ ซุปมะเขือแบบ แต่ไม่ได้ใส่พริกใส่อะไรก็จะมี texture ที่หอมกลิ่นควันไฟหอมกลิ่นไฟไหม้หน่อยๆประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าตาที่ไอ้มะเขือพวงที่เราเอาไปจี่ไฟนะครับ ไปเผาไฟนี่นะครับ จี่ก็ได้เผาก็ดีนะครับ นี่ก็อันนี้คือได้ที่แล้วนะครับ อันนี้สามารถกินแก้มกับแกงหน่อไม้ได้เลยนะครับ นี่ครับผม นี่ก็ทำการเก็บนะครับ คือว่าได้ที่หมดแล้ว ติดตามครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ครับ น้ำปูครับผม อันนี้ก็จะใส่ในแกงหน่อไม้นี่สุดเด็ดนะครับ อยู่ที่อยู่ที่น้ำปูเหมือนกันนะครับ ที่คนคนนำเสนอ เออ ไม่ใช่อยู่ที่คนทำนะครับ ว่าจะเด็ดหรือไม่เด็ด นี่ครับ อันนี้คือน้ำปู เดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่แกงหน่อไม้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถึงถึงฤดูมันผมจะนำเสนอนะครับ วิธีการทำน้ำปูนะครับผม อันนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือสูตรแม่นะครับ รังผึ้งครับผม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คือตอนตอนที่เอาไปย่างนะครับห่อใบตองย่างก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ยังไม่ได้ถ่ายไอตอน <laughs> อันนี้นะครับ <laughs> มัวแต่อันนี้อยู่ <laughs> มัวแต่เซอยู่ครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ถ่าย อันนี้ก็เราดูครับโปรดติดตามครับผม มันจะเหมือนกับสูตรสอสำรวยยืนยังเซหรือเปล่าครับ <laughs> เดี๋ยวเอาหน้าตามาเทียบกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของแกงหน่อไม้นะครับ อันนี้คือใบ ไอ้กำข้อใบแมงลักไม่ได้ใส่นะครับ นี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่น้ำใส่ใบยะนางก็จะออกเขียวๆกว่าปกติครับ ไม่เหมือนขี้เพี้ย หน้าตาสีสัน นี่คือน้ำปูนะครับ เดี๋ยวให้แม่ตักแบ่งใส่ถ้วยเล็กนะครับ เพราะว่าน้ำปูไม่รู้แม่งมาจากไหน คือ สูตรไหนก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย มาจากไหนก็เหมือนกัน เดี๋ยวแบ่งแล้วลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะดีไหม แต่บางที่นี่เขาทำทำดีมากนะครับน้ำปูคืออร่อยเลย
ห้าโมงทำคนนี้
แต่ถ้า คนทำไม่เป็นน่ะ มันจะ รสชาติคือ แดกไม่ได้อะครับ คือประมาณเนี้ยครับ <laughs> นี่ครับ
สีมันก็เดียวบ่
อ่านี่ครับแม่แม่จะทำการ
ตากินปุย
ชิมนะครับ ไอ้ส่วนลูกสาวลูกสาวก็นี่ครับ กินโจ๊ก
สีมันจะมูกินจะได้ในนี้แน่มันพูดนะเป็นกระเพาะเนี่ยอะ
อ่ะนี่ครับ
กินค่ะ
เดี๋ยวท่านก็ไม่ได้ใส่บางเฮือน้ำปูนะ
กินค่ะคน
ครับแล้วท่าน
นี่ก็ใส่เรียบร้อย
นี่มันจะอร่อยอย่างนี้กูเลยนะ
โอ้โห
คือ ถ้าน้ำปูดีๆ นี่คือเขาใส่เนี่ยไม่จะหน้าตาจะไม่เหมือนกะละแมอย่างเงี้ยครับคือมันจะไม่เป็นก้อน
สีเหลือง
มันมันจะสีเหลืองๆแล้วก็อ่ะมันจะ เวลาโดนน้ำแม่งจะละลายเลยประมาณนี้ครับมันก็จะละลายเลย แต่อันนี้คือแม่งเหมือนกะละแมอยู่นะครับ คือ
เขาเหี่ยคอนใบนี่กินนอได้บ่ได้ได้เป็นกบเจ็บกบคอเลยกินปื้อ
นี่ครับ
มันจะแกงหั่นเนาะ แกงงอ
หอมปะ
อืม เอาให้เอาให้
อ๋อใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือแบบ
มันลงไป
แบบ
กินเท่าเดิมติดแค้ว
แบบไม่ได้ใส่น้ำปูนะครับ นี่คือคือแกงแบบบ้านบ้านบ้านจริง
กินเนี่ยหยิบกิน
ๆ นะครับ คือนี่แกงแบบบ้านๆเลยนะครับนี่คือมีแต่ใส่บวบ บวบดอย คือ มะกะดอม บ้านผมเขาเรียกมะกะดอมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ตา ตาชิดก็จะทำการแกะหอมแดงนะครับ เนี่ยครับ นี่ แกงหน่อไม้ ตาเล็กยังกิน
ก็ผม
นี่กินข้าวต้มนะครับตาเล็ก อันนี้คือผึ้งนะครับ ผึ้ง ผึ้งที่แม่ทำหน้าตาแม่งสวย กว่าไอ้หาสาระยืนยังเซทำนะครับ <laughs> เนี่ยครับ เพื่อนๆคนไหน อยากทำก็มีวัตถุดิบสามารถทำได้นะครับ แต่น้ำปูนี่อยู่ที่คนชอบนะครับ ว่าจะ อยู่ที่คนโชคดีครับ ถ้าถ้าถ้าไปซื้อหรือว่ายัง ยังไงนะครับ
ลงมือของเขาหลง
มันก็จะ
ลงมือ
มันจะแตกต่างไปเลยนะครับ
ลงมือเนาะ
เราเข้ามาแล้วถึงน่ะมีข้อนะ
คนที่ทำอร่อยก็อร่อยจริง ๆ แต่คนที่ทำ ไม่อร่อยคือรสชาติก็
อันนี้สี่แง่
กินไม่ได้เลยนะครับ
เออสองบ้านก็
คือโปรดติดตามครับ อันนี้คือความแนะนำนะครับ กดติดตามครับให้กำลังใจหาสาระยืนยังเซด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยเจออีกหนึ่งคำหนึ่งคำใหญ่ๆนะเนี่ย เด็ดบ่
เด็ดบ่เด็ด
ฮะจิน
ยอด
เนี่ย <laughs>